ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Grow a Garden ทำสวนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคการปั๊มแต้มปั๊มของในอีเวนต์ Zen กันนะ บอกเลยว่าง่ายมากๆ สามารถทำตามได้ทุกคนนะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลย ก่อนจะไปดูกันต่อนะครับ ผมมีร้านบริการเกม Roblox คุณภาพมาแนะนำจดทะเบียนบริษัทแล้วเชื่อถือได้ 100%นี่เลย Nemo Shop โดยเฉพาะ map Grow a Garden นะครับ มีสัตว์เลี้ยงเทพๆเนี่ยขายในราคาถูกมากๆ ผลแพงๆก็มีบริการ AFK ก็มีให้ หรือกด game pass map อื่นๆ ก็มีอีกเพียบ สามารถเข้าไปจัดกันได้ในเว็บไซต์ หรือจะเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนในเพจ Facebook ก็ได้ครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า โอเคครับท่านผู้ชมอย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีนะก็คือสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในการดูผลไม้นะมันจะมีทั้งหมด 4 ชนิดก็คือ 1. มดนะครับ อันนี้จะเป็นมดแดงหรือมดม่วงก็ได้นะ 2. นะครับสเตโกซอรัส 3. แมวมูนนะครับและตัวสุดท้าย 4 นะครับเจ้าสลาแมนเดอร์นะครับผมซึ่งผมแนะนำให้ใช้แค่แมวมูนหรือสลาแมนเดอร์เท่านั้นนะครับ เพราะมดกับสเตโกเนี่ยมันจะ dupe ไม่ค่อยติดนะครับ ถ้าเราเก็บผลไม้ระดับสูงเนาะแล้วอีเวนต์ Zen เนี่ยเราต้องส่งผลไม้ระดับสูงนะครับ มันถึงจะได้คะแนนเยอะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าแมวมูนกันก่อนนะครับทุกผู้ชมสำหรับเจ้าตัวนี้นะทุกคนน่าจะได้รู้ความสามารถหลักๆของมันกันมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเวลาที่มันนอนนะตรงไหนมันก็จะเป็นวงนะครับ แล้วก็จะทำให้ผลไม้ในวงเนี่ยใหญ่ขึ้นอย่างมากเลยนะครับ แต่น้องเนี่ยจะมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือการดูผลไม้กลางคืนนะทุกผู้ชมผลไม้กลางคืนนี่ก็จะหมายถึงพวก moon melon นะครับ moon blossom moon mango อะไรแบบนี้ บอกเลยว่าโอกาส 8.33% เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับทุกผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่าถ้าวางแมวมูนในสวนเนี่ย8ตัวนะท่านผู้ชมก็ลองคูณไปนะ8คูณ8ก็คือ 64% กันเลยทีเดียวนะครับแล้วถ้าแมวมูนเนี่ยเลเวลสูงขึ้นหรือว่าทำการกลายพันธุ์ golden หรือว่า rainbow เนี่ยมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้มากขึ้นไปอีกนะครับโอเคแล้วก็อีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือเจ้าซาลาแมนเดอร์ครับท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะสำหรับเจ้าซาลาแมนเดอร์นะครับความสามารถของน้องก็คือ dupe ผลไม้เหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดฤดูร้อนแน่นอนครับว่าผลไม้ชนิดฤดูร้อนเนี่ยมันหาง่ายมากก็คือเจ้าน้อยหน่านี่ที่ผมปลูกไว้แบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับทุกผู้ชม มันเป็นผลไม้ระดับ prismatic นะครับที่เป็นระดับสูงนะครับผมสามารถหาซื้อได้นี่เลยจากร้านเมล็ดทั่วไป นะครับปกติเนี่ยมันจะเปิดขายบ่อยมากๆครับผู้ชมเนี่ย sugar apple นะครับก็คือน้อยหน่าคิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับอย่างน้อยก็1เมล็ดเนาะ เอาละงั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนการปั๊มเจ้าน้อยหน่าละกันนะส่วนใครที่มีแมวมูลเยอะๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าคุณสามารถใช้วิธีนี้วิธีเดียวกับการปั๊มน้อยหน่าเลยแต่ว่าจะเป็นการปั๊มพวก moon blossom moon melon moon mango อะไรแบบนี้ไป นะครับแค่เปลี่ยนกันนิดๆหน่อยๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเก็บแมวมูลก่อนนะครับเราวางเจ้าซาลาแมนเดอร์ให้ครบ8ตัวครับ นี่ เอาให้เต็มสล็อตกันไปเลยนะผู้ชม ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าซาลาแมนเดอร์ผมเนี่ยไม่ได้เอาไปเก็บเลเวลนะแล้วก็ไม่ได้กลายพันธุ์นะครับโอกาสที่จะ dupe เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันเลยง่ายๆครับเราจะเห็นผลน้อยหน่าเนี่ยที่มันติดสถานะ tranquil นะครับหรือว่าสถานะสงบนิ่งนะซึ่งไอ้ผลไม้ที่ติดสถานะพวกนี้เราจะต้องเอาไปส่งให้กับอีเวนต์อยู่แล้วนะครับทุกผู้ชมก็เก็บมาเลยครับทุกผู้ชมหลังจากวางสลาแมนเดอร์ไปแล้วนะปุ๊บเนี่ยพอเก็บปุ๊บเห็นไหมท่านผู้ชมผมเก็บมาแล้ว1ผลนะครับแต่ว่า ผลมันยังติดต้นอยู่เลยนะท่านผู้ชมนี่เก็บอีกก็ติดอีกเห็นไหม เก็บอีกอ้าวหายแล้วนะครับเนี่ยแบบนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆครับเก็บเก็บเก็บโอ้โหนี่เก็บได้รัวโอ้เก็บรัวเก็บรัวท่านผู้ชมโอ้โห เก็บยังรัวนะแต่บางทีก็ไม่ติดนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความโหด ของสัตว์เลี้ยงเรานะ แต่อย่างผมเนี่ยผมฟักซาลาแมนเดอร์ออกมาปุ๊บก็เอามาใช้ท่านผู้ชมดูเลย นะครับมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยติดบ้างนะครับผม แต่ก็ติดบ่อยอยู่ ท่านผู้ชมดูตัวเลขคูณตรงกลางจอครับด้านบนๆหน่อยนะเนี่ย คูณ15คูณ16คูณ17โอ้ยนี่ไม่หายสักทีจะบ้าตาย คูณ20กว่าโอ้โห คือประมาณว่าเราเก็บลูกเดียวแต่มัน dupe มาแบบ ประมาณ10กว่าลูกอะท่านผู้ชมฮะ dupe รัวๆนะฮะ เก็บลูกเดียวซ้ำไปซ้ำมาย้ำไปย้ำมานะครับท่านผู้ชมฮะ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมสวนน้อยหน่าของพี่มันติดสถานะสงบนิ่งเยอะจังเลย นะครับอันนี้เดี๋ยวจะเป็น step ต่อไปนะท่านผู้ชมที่เดี๋ยวผมจะ แถมให้เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยใช้แค่สลาแมนเดอร์หรือว่าแมวมูลเก็บเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะแต่ว่าเผื่อใครแบบไม่พอ นะครับอยากให้สถานะเนี่ยมันติดผลไม้ของเราเยอะกว่านี้นะครับมันไม่พอเลยพี่เก็บไม่มันเลย นะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บรัวๆก่อน โอ้โหผมเก็บจงเต็มตัวท่านผู้ชมผมเต็มกระเป๋าเลยตอนนี้ <laughs> ท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมมาดูทั้งหมดเนี่ยเป็นร้อยร้อยผลนะ ที่ติดสถานะสงบนิ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเอามายัดกันนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ต้นไม้ของผมเนี่ย stage 7แล้วนะ แต่ว่าเราสามารถยัดเพิ่มได้นะครับ หลวงพ่อเนี่ยเขาก็ยังคงให้ของอยู่นะเนี่ยลองดูท่านผู้ชม โป๊ะเนี่ยเห็นไหมได้ของนะครับเป็น seed pack แล้วก็ได้ พวกของแฟชั่น หรือบางทีก็ได้ไข่ด้วยนะครับท่านผู้ชม หรืออีกทางหนึ่งถ้าท่านผู้ชมเหรียญไม่พอนะครับเนี่ยเหรียญผมมี 28 เหรียญนะ ไม่พอใช้นะครับเราก็ยัดเข้าไปเลยครับเนี่ยเอาไปให้หมดเลยโบ้ง นี่ผมมี 1,204 เหรียญนะท่านผู้ชม ดูดิท่านผู้ชมดูเหรียญผมดิ นี่มันคือการปั๊มแบบแทททู นะครับท่านผู้ชมฮะหรือถ้าแบบเอ้ย มันไม่พอว่ะรีแม่งเลยนี่ใช้เงินธรรมดารีนะครับเนี่ยเราก็ปั๊ม ได้นะครับผมเพราะยังไงเนี่ย restock เนี่ยมันใช้เงินอยู่แล้วนะครับเราก็กดไปเลย มันก็สามารถซื้อได้เรื่อยๆนะครับถ้าเรามี เหรียญพอนะท่านผู้ชมเนี่ยผมได้ปลาคาร์ฟมาก็ซื้อมาเนี่ยนี่ท่านผู้ชมผมได้มะม่วงหนามนะครับ75แล้วยังไงมีเป็นพันนะโหล ก็มาดิน้อง นี่มาอีก2เมล็ดจัดไปกด restock รัวๆนะครับ มีอะไรดีๆก็ซื้อยับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ผมแนะนำอย่าซื้อนะ ไอเรดาร์เนี่ย ห้ามซื้อเด็ดขาดเนี่ยเป็น item ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่ มันจะเก็บ ผลไม้ที่ติดกลายพันธุ์ สงบนิ่งนะครับซึ่งเราควรจะเก็บมือเพราะว่าเราจะ dupe ท่านผู้ชมอันนี้มันจะไม่ dupe ให้เรานะ อย่าไปใช้นะครับมันดูดมาแบบ ห่วยแตกนะครับผม โอเคนี่ผมรีรัวๆเพราะมันใช้เงินแบบน้อยมากๆนะท่านผู้ชม รีไปเลยอยากได้อะไร ถ้าไม่พอใจก็รีอีกนะครับ แต้มเรามันเยอะอยู่แล้วนี่ จะไปกลัวอะไรอ่ะต้นอะไรก็ซื้อมาเหอะนะครับ นี่500กว่าล้านแล้วยังไงอ่ะตังเยอะซื้อปลาคาร์ฟมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ นี่ซื้อเมล็ดอีกนะครับผมอะไร1 billion เหรอแล้วไงอ่ะซื้ออีกครับท่านผู้ชม รีรัวๆรีเรื่อยๆเนี่ย กล่องเกิ่งอะไรก็เอามาครับท่านผู้ชม มันก็จะเพิ่มราคาขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ก็คอยดูดีๆนะครับเดี๋ยวผมซื้อ บ่อน้ำพุร้อนมาเพิ่มดีกว่าโอเคแล้วก็เมล็ด แล้วเดี๋ยวผมจะรีให้ดูอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ผมรีไม่ได้นี้ด้วยว่ะ ไอ้ที่กลายพันธุ์เนี่ยกลายพันธุ์สัตว์เลี้ยงนะครับไม่เป็นไร ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ผมได้ปลาคาร์ฟมาด้วยนะ น่ารักมากเลย โอเค ต่อไปเราจะมาพูดถึงในกรณีที่ท่านผู้ชมมีกลายพันธุ์ สงบนิ่งเนี่ยไม่พอนะครับ อยากให้มันแพร่ไปให้ทั่วทุกต้นเลยนะครับ นั่นก็คือการใช้เจ้า T-Rex ครับท่านผู้ชม มีกี่ตัววางให้หมดเลย นะครับถ้ามี 8 ตัวยิ่งดีนะท่านผู้ชม ส่วนผมเนี่ยมีแค่ 3 ตัวนะครับ แล้วช่องที่เหลือเนี่ยมันเหลือ5ช่องใช่ไหมผมก็จะใส่เป็นปลาหมึกครับ ปลาหมึกสามารถ Copy ความสามารถของ T-Rex ได้นะ มันสามารถใช้แทน T-Rex ได้เลย นี่แบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจ้าปลาหมึกกับเจ้า T-Rex นะครับ จะช่วยกันกินสถานะสงบนิ่งนะครับ แล้วก็ไปแพร่ให้ ผลอื่นนะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม เป็นไงง่ายไหมครับ วิธีการปั๊มนะ เอาหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ Comment ไว้ได้ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าผมเห็นผมจะมาตอบให้ในทันทีนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย